สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
ท่านนักกอล์ฟครับอีกหนึ่งวิธีทำให้เราชิปแม่นนะฮะอันนี้ช่วยได้ครับ นี่ช้อนกินข้าวของเรานะฮะพยายามหาช้อนพลาสติกหรือว่าอะไรที่มันไม่แข็งมากนะครับวิธีการฝึกง่ายๆนะครับแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วเวลาชิปเนี่ยนะครับ ข้อมือซ้ายเวลาเข้าเนี่ยมันไม่ควรจะพับลักษณะนี้มันควรจะไปเป็นเส้นตรง นะครับแล้วก็หมุนตัวผ่านออกไปลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเราใช้ช้อนเนี่ยฮะเป็นตัว feedback กับเราเราเสียบช้อนเข้าไป ในถุงมือ ลักษณะนี้นะครับพยายามเอาช้อน คว่ำเข้าหามือ ของเรานะครับลักษณะนี้อย่าเอาช้อนหงาย เพราะเอาช้อนหงายเดี๋ยวบางทีมันจะเจ็บนะครับเอาช้อนคว่ำลักษณะนี้ นะครับสอดเข้าไปในถุงมือคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดก็คือว่าพอเรามาจับ grip แล้วเราเหมือนจะชิปกอล์ฟนะฮะ นี่ฮะ มันขืนเราอยู่นะครับ เจ้าตัวช้อนมันขืนเราอยู่นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ feedback ดีๆเอาคว่ำก็ได้นะครับลักษณะนี้นะครับอันนี้จะยิ่ง ได้ feedback ดีกว่าเดิมอีกนะครับคือว่าเจ้าตัว หลังของช้อนเนี่ยด้านหลังของช้อนนะครับมันจะติดกับมือเราทำให้เราไม่สามารถ หักข้อมือได้ลักษณะนี้อ่ะดูใกล้อีกทีนะครับ ลักษณะนี้ นะครับมันจะอยู่ติดกัน ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็มาลองชิปดูอันนี้ไม่เจ็บนะฮะชิปดูที่บ้านได้นะครับถ้าใครมี พรมก็ชิปที่พรมใครไม่มีพรมก็ เอาผ้าขนหนูมาชิปนะฮะ โดนดีมากแต่อย่างที่บอกนะครับพยายามหาช้อนเป็นช้อนพลาสติกนะครับหรือเป็นมีดพลาสติกก็ได้ นะครับ ลักษณะนี้การทำงานของข้อมือเราในการชิปรวมถึงเดี๋ยวมันจะเอฟเฟกในวงสวิงของเราด้วยนะครับพอเราเริ่ม ชินกับ feeling ในการใช้ช้อนเอาจริงนะ feedback ดีมากเลยนะ คือถ้าเราหักปุ๊บมันจะโดนไงมันไปต่อไม่ได้มันก็เลยต้องขืนต่อไปนี้นะครับอ่ะใครอยู่ที่บ้านนะครับอยากซ้อมกอล์ฟอยากได้แบบฝึกกอล์ฟไปนะครับเอาช้อนไปฝึกดูนะครับเสียบเข้าไปในถุงมือแล้วรับรองครับว่าข้อมือซ้ายคุณจะไม่พับและชิปกอล์ฟได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับไปลองทำดูครับ
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ